ปล่อยมันเยอะนะเพราะถือว่าพวกมึงมาเพื่อเล่น มาเพื่อหาเกมเฉยๆนะไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรกันนะ ไปถามรุ่นพี่ที่เขาจบไปนะที่เขามีจุดมุ่งหมายจะเป็นนักบอลเขาโดนอะไรกันบ้าง นะพวกเองครูประเมินค่าแล้ว ครูให้แค่ไม่ไม่ติดเกมนั่นแหละ เขาไม่ค่อยมีความตั้งใจกันเท่าไหร่ นะคาสิโน่นะนะที่อะไรเนี่ยของ ใช้บ่ายกู วันทองรู้จักหมอคงป่ะ ไม่รู้จักเหรอ อะไรวะ นักบอลทารอจังหวัดด้วยกัน หมอคงรุ่นไหนดูจบด้วย ออกห่างกันเยอะนี่หว่า เนี่ยลูกที่มาชวนอ่ะ จากไหมตัวใหญ่แบบ มาไงทำอย่างนั้นไม่เคย
ว่าไอ้มังกรเลยไม่ว่า
ให้ให้ไปให้ไปแล้วสามหลักก่อนแล้วเราค่อยวิ่งออกมาเข้าใจป่ะ จะได้ไม่ต้องมายืนรอนาน
เปลี่ยนคู่ได้ไหม
อ่า
คู่กันอ่ะ
ให้เขาไปแล้วสามหลักก่อนเนี่ยถึงหลักขวามือเนี่ยเราค่อยโดดออกมา ไปได้แล้ว มันยังเหลืออยู่ น่าจะทันเราช้าอย่างนี้ เรียกอ่าได้แมทกันมาดีเลยปุ๊บทำไง ไม่ภูมิกันนี่ พวกมึงเลี้ยงบอลที่ข้างเท้ากันทุกคนเลย พวกทุเรศลูกรัดอีกข้ามอีกข้ามอีก งงเนี่ยงงตัวเองอีก ไม่รู้อะไรอยู่อันไหนหลังเท้าเดี๋ยวแตะบ่อยๆ แตะหลังเท้าบ่อยๆ โอ้เอาทีไม่ได้เลยว่ะ แตะด้วยหลังเท้าบ่อยๆพวกมึงจ้องเจ้าข้างเท้ากระดึกกระดึกกันอยู่นั่นน่ะ ไอ้หลัง เล่นบอลเป็นนักบอลยูโร ก็ดีแล้วก็อ้อผูกไว้หลายหลังเราก็จัดการซะยุคเราก็ไม่มีใครต่อแล้วนี่เราก็จัดให้หมดเลย เออยูโรวันละแผ่นสองแผ่น สามคู่ร้อยสี่คู่พัน ติดบอลยูโร แล้วติดทีมชาติพี่ก็นั่งกาบอลยูโรไป สามคู่ร้อยไปโดยอัตโนมัติเนี่ยเขาเรียกว่าซ้อมจนขามันจำ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเองขี้เกียจก็ได้แค่นี้แหละ ไม่มีโอกาสไปไหนหรอก มาเพื่อให้หมดแรงไปวันๆหนึ่ง บ้านดีกว่าเล่นเกมแค่นั้นเอง ดูเขาเห็นไหม เนี่ยตัวอย่างก็มีให้ดูเนี่ย ไหนบอลห้อยไปหลังดิว่าจะดึงบอลกลับมาอยู่จะหลอกใครได้อะ จะหลอกเขาเปลี่ยนทางเขา นะจะหลอกเดินบอลเขา อะไรตั้งแต่เช้าเลยมันมัดแขน ต้องปลายเท้าชี้ขึ้นมาทำไม กดปลายเท้าลง ปลายเท้ายังเงยอยู่เลย ผมปลาย ซ้ายถึงมือ ขาขวาไม่เห็นถึงมือขวาเลย และมาเล่นดีนะ